สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 083437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านนะคะ มาใน EP ที่ 414 ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ อ๋อ วันนี้มีราคาเดียวนะคะ ราคาเดียวเลย องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ วันนี้นะคะ ราคาเดียวนะคะ ราคาแบ่งปันกันเหมือนเดิมเลย องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อี่นะคะ น้องขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่อี่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่อี่นะคะ สีสวยเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้มา ตัวเหรียญเป็นปี 2473 ค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปี 2473 เหรียญเก่าเหรียญเดิมนะคะ สภาพเคยใช้มานะคะ องค์นี้นะ เหรียญหลวงปู่อี่นะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีออกเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีออกเงินเงินสีสวยเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ มีร่องรอยของเบ้าด้วยนะคะ มีรอยเบ้ามาแบบนี้เลยเดิมๆนะคะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ รอยเบ้านะคะ รอยเบ้าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวน้องจะให้ชมนะคะ เนี่ยนะ เดี๋ยวน้องชี้ให้ดูให้ชมนะคะ รอยเบ้านะคะ เนี่ยนะคะ รอยเบ้า เนี่ยนะคะ รอยเบ้า สภาพเดิมเลยค่ะ ได้มาแบบเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 2 300 บาทค่ะ รายการที่ 2 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินปี 67 ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินปี 67 นะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สภาพเก่าเก็บนะคะ องค์นี้สภาพเก่าเก็บมาแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้าง เป็นเหรียญเนื้อสีออกเงินๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้ รายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปค่ะ รายการที่4นะคะ เป็นนาคปกเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นนาคปกเนื้อชินเก่าๆนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นชินอะไรนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นชินอะไร เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ นาคปกเนื้อชินนะคะ สภาพเก่าแห้งๆมาแบบนี้เลย สภาพเดิมเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้นะคะ รายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่4ค่ะ สวยเดิมนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่5รายการที่5นี้ค่ะ เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ องค์นี้ไม่ทราบกุค่ะ พระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุนะคะ เก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ติดใบหูทั้งสองข้างนะคะ องค์นี้ สวยเดิมสภาพดีนะคะ พระรอดเนื้อดินนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ รายการนี้รายการที่5 300 บาทค่ะ รายการที่5นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่6ค่ะ รายการที่6นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อสีทองเก่าแบบนี้เลย มีคราบลาดำทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ มีคราบลาดำสวยๆเก่าๆทั่วทั้งองค์เลยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ สวยเดิมนะคะ เป็นเนื้อสีออกทองๆนะคะ องค์นี้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้ค่ะ รายการที่6 300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่6รายการต่อไปค่ะ รายการที่7นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเหรียญเก่ามีคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้คราบสวยคราบเดิมเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี2503เนื้อทองแดงรมดำเหรียญเก่านะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม ขอบเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบ มีบ่าด้วยนะคะ มีบ่า เนี่ยนะ มีบ่าด้วยนะคะ สวยๆเก่าๆเหรียญนี้นะคะ ขอบเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่7 300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปี2503คราบเก่าทั่วทั้งเหรียญมาแบบนี้ ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ เม็ดตายังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ สภาพเก่าเก็บค่ะ รายการนี้รายการที่7 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ เนื้อผงเก่าๆ เนื้อหนึบๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ ไม่ทราบกุเนื้อหนึบๆเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมสภาพดีสภาพสวยเนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 8 300 บาท รายการที่ 8 นะคะ 300 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนได้ค่ะ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูป ตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 8 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ ลงรักแห้งๆเก่าๆ ลงรักปิดทองนะคะ แห้งๆเก่าๆร่อนๆมาแบบนี้เลย สวยเดิมสวยคลาสสิกคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 9 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลานะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เนื้อกะลาค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นี้นะคะ รายการ 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำไม่มีห่วงค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำไม่มีห่วงนะคะ สวยๆเก่าๆเนี่ยค่ะ สวยๆเก่าๆมาแบบนี้เลย สภาพเก่าเก็บค่ะ สภาพเก่าเก็บ เนี่ยนะคะ ไม่มีห่วงนะคะ ไม่มีห่วง ขอบข้างสวยเลยค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะคะ สภาพเก่าไม่มีห่วง รายการที่ 11 นี้ 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ติดสร้อยสองวานสวยมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ติดสร้อยสองวานสวยๆมาแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหน้าติดสร้อยสังวาลสวยเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 12 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 12 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นพระยืนนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนลงรักน้ำเกลี้ยงแห้งๆเก่าๆนะคะ เนี่ยนะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ ลงรักน้ำเกลี้ยง แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมค่ะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยเดิมค่ะ เนื้อแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้รายการที่ 13 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อสีเงินเงินนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินเงินปี 2466 ค่ะ สวยเดิมนะคะ ใบหน้าท่านเห็นชัดเจนเลย เส้นเหรียญสวยๆค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง เส้นเหรียญขึ้นเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างดูดีนะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะ มีรอยจานยันด้วยนะคะ มีรอยจานยันด้วย เหรียญนี้นะคะ สวยๆเนื้อสีเงินนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อสีเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญปี 2470 เนื้อสีเงินค่ะ สีสวยเก่าๆ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่ 15 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะ 083 437 4753 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 16 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเป็นเนื้อสีผิวแบบนี้เลย เขาเรียกเนื้ออะไรน้องไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามค่ะ สวยๆ สภาพดีแบบนี้ใบหน้าชัดเจน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง ยันเก่ายันสวยนะคะ เหรียญเดิมเหรียญเก่า ขอบข้างดูดีค่ะ สภาพเก่าเก็บนะคะ องค์นี้สภาพเก่าเก็บ รายการนี้นะคะ รายการที่ 16จ้ะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการที่ 16 นะคะ300 บาทค่ะ รายการที่ 16 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปสภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเขียนปี 2470 นะคะขอโทษทีค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2478 นะคะ เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมสภาพดี ใบหน้าท่านยังชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้ รายการที่ 17 ค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณเลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นตัวเหรียญเป็นปี 2478 นะคะ 300 บาท รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นี้นะคะ รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นเหรียญขอโทษทีค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองนะคะ องค์นี้ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตานะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการที่ 18 นะคะ 300 บาท พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย รายการที่ 18 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายไม่ทราบกุค่ะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆแห้งๆมาแบบนี้ เนี่ยนะคะ สภาพดีสภาพสวย รายการที่19ค่ะ300บาท พระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ300บาทรายการที่19ค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่20นี้ค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะเก่าๆแห้งๆนะคะองค์นี้ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆแห้งๆสภาพดีสภาพสวยเนื้อชินแห้งๆด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้เลย นะคะเนื้อแห้งๆใบหน้าท่านยังชัดเจนอยู่นะคะรายการนี้รายการที่20 300บาทค่ะรายการที่20เนี่ยนะคะ300บาทนะคะรายการที่20ค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่21นะคะรายการที่21เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะเนื้อทองแดงรมดำเหรียญเก่าเหรียญสวยสภาพดีเนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะตัวเหรียญเป็นปี2507ค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยสวยเดิมสภาพดีขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะขอบข้าง รายการนี้ค่ะ รายการที่21นะคะ300บาท เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้300บาทค่ะรายการที่20รายการที่21นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่22เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะองค์ใหญ่ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นพิมพ์องค์ใหญ่มาแบบนี้เลยสวยๆด้านหลังมียันค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่22 300บาท พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ300บาทค่ะรายการที่22รายการต่อไปค่ะรายการที่23เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองแบบนี้ค่ะสภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเนื้อสีทองสภาพดีสภาพสวยค่ะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาองค์นี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะสวยเดิมสภาพดีเลยค่ะสภาพใช้เก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่23 300บาทค่ะ รายการที่23นะคะ300บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่24นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำปี2469เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำปี2469สวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันเก่าๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวย เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะรายการนี้ รายการที่ 24 ค่ะ 300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย สภาพเก่าเก็บค่ะ สภาพเก่านะคะ สภาพเก่าเก็บมาแบบนี้เลย สภาพเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 25 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อสีเงินค่ะ องค์นี้นะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆเดิมๆค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบข้างสวย เนี่ยนะ เหรียญ 25 ศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆมาแบบนี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนนิ้วมือนิ้วเท้าสวย รายการนี้รายการที่ 26 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ ปี 2517 เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปี 2517 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆมีโค้ด ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สภาพดีขอบข้างสวยๆ ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนเลยค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ปี 2517 รุ่นเจริญพรบนเนื้อทองแดงรมดำสวยแบบนี้ รายการที่ 27 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระปุหนังเนื้อสีทองแบบนี้เลยนะคะ พระปุหนังนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สีทองสวยสภาพดี รายการนี้รายการที่ 28 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือสายด่วนได้เลยค่ะ 083437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูป ตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่า แล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ